สำหรับร้านเติมเกมนะครับผมแนะนำเป็น Majesticshop รับเติมเกมราคาถูกนะครับเพื่อนๆ เพราะว่าแพ็คใหญ่สุดเนี่ยลดราคาจาก สามพัน ลดเหลือ สองพันหกร้อย บาทเท่านั้นเองนะครับผมอยากจะเติมเกมก็ติดต่อไปได้เลยนะครับผมที่ Facebook Majesticshop รับเติมเกมราคาถูกที่ ไลน์ Series สาม เอ็กซ์ แซด หนึ่ง นะครับที่โทร ศูนย์ เก้า สี่ สี่ สอง เจ็ด หก เก้า แปด ศูนย์ นะครับ
สวัสดีครับ ผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง AikQ Channel ฮะวันนี้เราอยู่กันในเกม rox Next Generation กันอีกแล้วนะครับผมคลิปนี้ผมจะมาพูดถึง skill ของหมาสัตว์เลี้ยงของเรานะครับผมว่ามันเป็นยังไงมันดียังไงบ้าง แล้วอะไรดีอะไรไม่ดีนะครับผมหมาเนี่ยเป็นสัตว์เลี้ยงที่ดีอย่างมากมายมหาศาลนะครับผม status เหล่านี้มันจะค่อยๆเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆ ยิ่งเราอัปเกรดเยอะนะครับมันจะยิ่งมันจะยิ่งทำให้ status พวกนี้คูณขึ้นมาเยอะนะครับคูณขึ้นมาเยอะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการอัปเกรด วิธีการอัปเกรดคือใช้ของเหล่านี้ครับ อันนี้ได้จากการขุดแร่นะครับ อันนี้ได้จากการตกปลานะครับ อันนี้ได้จากการซื้อจาก เอ็น พี ซี นะครับ แล้วเราก็อัปเกรดขึ้นไปจนถึง อ่ะเนี่ย ถ้าเป็น หนึ่ง ดาว หนึ่ง ดาวมันใช้ สี่สิบแปด อัพขึ้นไปครั้งหนึ่งมันจะได้ สามถึงห้า แล้วกันตามค่าเฉลี่ยนะครับ สามถึงห้า เราอาจจะต้องกดสักสักห้าสัก สามสี่ ครั้ง เพื่อที่จะเป็น สี่สิบแปด พอเป็น สี่สิบแปด ปุ๊บมันก็จะกลายเป็น สอง ดาวนะครับผมพอเป็น เจ็ดสิบสอง ปุ๊บมันจะกลายเป็น สาม ดาว พอเป็น สาม ดาวเราจะสามารถกด skill ได้เพิ่มอีกหนึ่ง หนึ่ง skill นะครับเนี่ยถ้ามันเป็น สาม ดาวปุ๊บมันจะมี skill ช่อง สอง ให้นะครับเราจะสามารถกดได้เพิ่มหนึ่ง skill ถ้าเป็น ห้า ดาวเราจะกด skill ที่ สาม ได้นะครับวันนี้ผมจะมาพูดถึง skill ของหมานะครับ skill ของหมาอย่างเจาะลึกนะครับ หมาเหมาะกับ Knight สายหอกอย่างที่สุดนะครับ skill ติดตัวของหมาเลยก็คือจะทำให้ศัตรูเกราะลดลงนะครับ ตอนนี้ผมเป็นสามดาวมั้งเออเกราะลดลง ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ หก วินาที cooldown สิบแปด วินาทีนะครับ status ก็เหมาะกับ Knight หอกนะ เพิ่ม P Attack เพิ่ม P Pen อ่ะเดี๋ยวผมลองปิดหมา ถ้าปิดหมาเนี่ยผมมีเจาะเกราะอยู่ที่นะครับ เจาะเกราะอยู่ที่ สองพันแปดร้อย คือ เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับผม พลังโจมตีอยู่ที่ สองหมื่นแปดพัน นะครับ ค่าลด cooldown อยู่ที่ อยู่ที่ สามสิบเอ็ดจุดสอง วินาที ถ้าเกิดว่าผมเปิดหมาขึ้นมาแล้วครับ เมื่อกี้จากเจาะเกราะ เจ็ดสิบสอง กลายเป็น แปดสิบสี่ แปดสิบสี่ เพิ่มมาอีก สิบสองเปอร์เซ็นต์ Attack จาก สองหมื่นแปดพัน กลายเป็น สองหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อย นะครับ ลด cooldown จาก สามสิบเอ็ดจุดสอง วินาทีนะครับ กลายเป็น สามสิบสองจุดเจ็ด วินาที ถ้าเป็นหมาสาย haste ผมมีหมา สอง ตัว ตัวแรกเนี่ยเป็นสาย haste นะครับ จาก สามสิบเอ็ดจุดสอง นะ ใส่หมาสาย haste เข้าไป กลายเป็น สามสิบสี่จุดห้า ไอ้เหี้ย กูได้ลด cooldown มาอีก กี่วิอะ สามวิกว่าๆ จากหมาตัวเดียวแม่งโคตรดีนะครับ หมาก็ผมสุ่มได้ ผมสุ่มสุ่ม status มาเนี่ย ตัวแรกเนี่ยมันจะมี haste สี่ร้อย นะครับ เอ้ยไม่ใช่สิ ตัวแรกเนี่ยจะมี haste เก้าร้อย แต่ pen สี่ร้อย ส่วนตัวที่สองผมจะเป็น pen เก้าร้อย haste สี่ร้อย นะครับ สลับกันนะครับหมาผมแบ่งไว้สองสาย อ่ะเดี๋ยวเรามาพูดถึง skill กันดีกว่านะ มีเพื่อนๆถามมาว่า skill หมาเนี่ยอันไหนดีนะครับ ก่อนอื่นเลยการสุ่มสกิลหมาเนี่ยจะต้องหาใบตัวนี้นะครับ ใบตัวนี้เนี่ยหาได้จากการสุ่มตู้นะครับ ซึ่งสุ่มหายากมากและไม่คุ้มที่จะสุ่มแนะนำว่าไม่คุ้มที่จะสุ่มนะครับ แต่มีวิธีการหาได้ง่ายๆก็คือ Kingdom Pass นะครับ Kingdom Pass จะมีอยู่ในอยู่ในการเติมนะครับเนี่ยมันจะได้ใบเลือกมานะครับผมได้ใบเลือกมาประมาณ สามสี่ ใบนี่แหละใน Kingdom Pass หนึ่งอัน เอ่อมีอีกไหมเนี่ยเนี่ยเนี่ยอันนี้อีกอันหนึ่งนะครับ ประมาณนั้นนะครับ สุ่มเอาไว้สุ่มสกิลสัตว์เลี้ยงนะครับ หรือไม่ก็อีกวิธีนึงก็คือย่อยสัตว์เลี้ยง ย่อยสัตว์เลี้ยงที่มีสกิลนะครับ กดย่อยเนี่ย กดปล่อย อ่าผมต้องถอดออกก่อน เอาออกนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเรากดปล่อยนะครับ มันจะได้กล่องสกิลสัตว์เลี้ยงมา หนึ่ง อันนะครับ ก็แต่เป็นต้องเป็นสัตว์เลี้ยงที่มีสกิลแล้วนะ ถามว่าทำแบบนี้คุ้มไหมก็ไม่คุ้มอยู่ดีนะครับ ก็ไม่คุ้มอยู่ดี อ่ะ ต่อเดี๋ยวเรามาพูดถึงสกิลหมานะครับ สกิลหมามีอะไรบ้าง เวลาเราจะดูนะครับ ให้เรากดมาเครื่องหมายตกใจตรงนี้นะครับ สกิลหมาที่ดีสำหรับผมอ่ะก็คือที่มันเพิ่มไฟ enhancement ครับ ไฟ enhancement สองอันนี้ถือว่าเป็นอันที่ดีนะครับ มันจะเพิ่ม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับที่เลเวลหนึ่งก็คือเราจะตีและเราจะใช้ธาตุไฟแรงขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นั่นเอง นะครับ ถือว่าเป็น สอง อันนี้ถือเป็นสกิลที่ดี แต่เดี๋ยวมันมีสกิลดีอื่นๆอีกเยอะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผม เลื่อนลงมานะครับ สกิลที่อยู่ในระดับต่ำสุดคือสกิล ดี วาย นะครับ ระดับกลางคือ Mystic ระดับสูงสุดคือ Ultimate นะครับ สกิลระดับต่ำสุดเนี่ยมีไฟ Enhancement ที่ผมมองว่าดูดีนะครับ อยู่ หก วิติด cooldown สิบห้า นั่นแปลว่าจะมี downtime จะมี downtime อยู่ที่ เก้า วินาทีนะครับ ซึ่งพอเรามี สอง อันปุ๊บ downtime มันก็จะถูก นั่นแหละ หก วิติดอีก หก วิติดอีกอันนึงอะไรเงี้ย downtime ก็จะถูกบั่นทอนลงไปนะครับ ก็ถือเป็นสกิลที่ดี อีกอันนึงก็จะเป็นไฟ Attack นะครับสองอันนี้ไฟ Attack กับไฟ Enhancement ที่ผมมองว่าดีนะ ไฟ Resist ไม่ไม่ดีครับ ตัดทิ้งนะครับผม ไฟ Armor ไฟ Armor ก็ดูดีนะสำหรับคนที่แบบว่ากลัวโดนโดนธาตุไฟตีมันจะป้องกันธาตุไฟได้ดีนะครับผมอ่า Vital Vital Burn ตัดทิ้งนะครับ Magic Burn ก็น่าจะตัดทิ้งเหมือนกันนะครับ ส่วนใน part ของ Mystic เนี่ย Mystic เนี่ยผมมองว่าแทบจะไม่ดีเลยนะครับ หรือเปล่า ไฟโบทำ damage เป็นไฟสำหรับสำหรับ Knight บางคนที่แบบว่าเป็นคนที่เลงพระและพระแม่งมีเกราะเยอะๆเนี่ยอาจจะอาจจะให้หมาเรามาช่วยเจาะเกราะให้จากไฟโบก็น่าสนใจนะครับไฟโบก็ทีนึงหลายฮิตอยู่นะครับไฟบอลไฟบอลเนี่ยเป็นกระจาย ไม่ค่อยเท่าไหร่ ไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับเจาะเกราะก็ยากไฟ Pillar ไฟ Pillar ก็วางลงพื้นนะครับทำ damage ต่อเนื่องก็ เอาไว้เจาะเกราะพระเจาะไคลี่พระก็พอได้ Meteor น่าจะดีที่สุด แต่ก็น่าจะยังไม่ไม่เข้าขั้นอยู่ดีนะครับผม แต่ส่วนที่ดีเลยนะครับ ส่วนที่ดีเลยก็คือ Ultimate นะครับ Ultimate มันจะมีไฟ Enhancement ให้ด้วยครับ Ultimate ทั้งหมดเนี่ยจะมีไฟ Enhancement ให้ด้วย แต่ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ ผมเคยอ่านของ Ultimate Meteor Storm มา Ultimate Meteor Storm บอกว่าทุกทุกสี่ stack สี่ stack ที่โจมตีโดนศัตรู เราจะได้ไฟ Enhancement เพิ่มขึ้น สิบสอง วิ และจะติด cooldown สิบห้า วิ นั่นแปลว่ามันจะมี downtime แค่ สาม วิ และการเก็บ stack คือเราต้องโจมตีโดนศัตรู หนึ่ง stack จะใช้เวลา ศูนย์จุดหนึ่ง วิในการ cooldown ซึ่งพอเราลง Meteor Storm หนึ่งรอบอะครับ ตูม นับ หนึ่ง ตูม นับ สอง ตูม นับ สาม ตูม นับ สี่ คือ Meteor skill เดียวอะแม่งครบ สี่ stack เลย Meteor นี่แม่งดีมาก คือลงทีเดียวถ้าโดนศัตรูอะครับ เราได้ครบ สี่ stack ไฟ Enhancement ติดแน่นอน ติดแน่นอน ไฟ Pillar ก็ดูเหมือนว่าจะได้ ถ้าเกิดว่าศัตรูมันยืนเหยียบกันครบ สี่ stack ถ้าเกิดว่ามันเงื่อนไขมันเป็นเหมือนกันนะ อันนี้ไม่ชัวร์นะครับ เออ แต่ผมว่า Meteor เนี่ยดีสุดดี มันดีตรงไฟ Enhancement เว้ย ไฟ Enhancement อยู่ สิบสอง วิอะทั้งที่ติด cooldown แค่ สิบห้า เข้าใจไหมมันจะติด downtime แค่ สาม วินาที สาม สาม วินาทีแม่งออกใหม่ สาม วินาทีแม่งออกใหม่ อะไรเงี้ย แล้วมันเป็น skill หมู่อะยังไงมันก็ต้องโดนอะ monster สี่ตัว เอาแค่ สี่ stack อะ เออ ไฟ Pillar เนี่ยก็ก็ก็เป็น skill แคบหน่อย อาจจะโดนยากหน่อย สี่ stack อาจจะทำยากนะครับ Fireball เนี่ยไม่ต้องพูดถึง ผมว่า Fireball เนี่ยไม่ work เพราะว่ากว่ามึงจะเก็บครบ สี่ stack อะมึงต้องยิง Fireball สี่ รอบ สี่ รอบนี่อาจจะต้องใช้เวลาเป็นนาที ไม่ work Fireball ผมว่าผมผมยังไม่ได้เห็น skill มันเหมือนกันนะว่ามันเป็นยังไง แต่ผมว่ามันมันน่าจะไม่ work เพราะมันน่าจะเก็บ stack ยากเนี่ย เมื่อทับซ้อนเต็มจนเต็มแล้วจะเพิ่มค่าไฟ enhancement ซึ่งซึ่งมึงจะทับซ้อนยังไง มึงโดน monster มึงยิงทีละฮิตอะไรอย่างเงี้ย ไฟโบนะครับไม่ไม่แน่ใจว่าไฟโบเนี่ยมันไฟโบเนี่ยมันเหมือนจะเป็น damage ก้อนเดียวนะ เหมือนจะเป็น damage ก้อนเดียว อาจจะไม่ work เหมือนกัน เออแต่ไม่รู้ว่ามันมันยิงทีนึงเนี่ยมันนับสี่ stack ให้เลยไหม ไฟโบเนี่ยก็ไม่ชัวร์ครับ อืมผมมองว่า Meteor Storm ของ Ultimate โคตรดี โคตรดี ดีจริง ๆ นะครับ ได้ Meteor สักอันหนึ่งได้ไฟ Enhancement หรือไฟ Attack สักอันหนึ่งนี้คือ very good very good มาก ๆ นะครับ ประมาณนี้นะครับ ส่วน skill อื่นก็ก็ไม่น่าสนใจอะไรนะครับ แล้วก็ขั้นต่อไปของหมานะครับ ขั้นต่อไปของหมาเนี่ย มันจะต้องใช้ Iron Cane นะครับ Iron Cane ซึ่ง Iron Cane เนี่ยมีให้เลือกในในกล่อง Battle Pass Kingdom Pass เดือนนี้ ไม่รู้ว่าเดือนหน้าจะมีไหม ถ้าเดือนหน้ามี ผมจะเลือกมาแล้วก็ Evo หมาเป็นขั้นสูงนะครับ เป็นขั้นสูง ซึ่ง ของค่า Evo เนี่ยน่าจะอยู่ประมาณแสนต่อครั้งโอกาสสำเร็จ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ Iron K หนึ่งอันนะครับทุกครั้งที่ Evo ล้มเหลวเลเวลจะลดลงนะครับซึ่งเขาว่ากันว่านะครับกดหนึ่งครั้งเนี่ยจากเลเวลสี่สิบอาจจะเหลือสักสามสิบเจ็ด สามสิบแปดกดไปอีกอาจจะเหลือสักสามสิบห้า สามสิบสามผมว่าผมน่าจะกดได้ประมาณ สามสี่ ครั้ง สี่ถึงห้า ครั้งแล้วกันผมอยากจะกดอยู่เหมือนกันนะครับวิวัฒนาการสำเร็จจะได้สัตว์เลี้ยงใหม่โดยจะไม่สืบทอดเลเวลและค่าความใกล้ชิดดาว status ดาว status และ skill คือทุกอย่างจะรีใหม่หมดเลยเออคิดว่าจะทำอยู่เหมือนกันครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดือนหน้าถ้าเกิดว่ามันมีให้เลือก Kingdom Pass เหมือนเดิมนะครับ skill ulti ทำไงให้ได้ครับสุ่มเรื่อยๆครับโอกาสสำเร็จมันจะน้อยหน่อยครับโอกาสสำเร็จมันจะน้อยก็ต้องสุ่มไปเรื่อยๆแต่เดี๋ยวผมจะไปทำจะไปทำในตัวนี้นะครับในตัวใหม่เดี๋ยวผมจะไปอัพขั้นซึ่งพออัพขั้นแล้วมันจะดีขึ้นมากไหมนะครับมันจะเป็นเปอร์เซ็นต์ครับสิ่งที่มันตอบแทนเรามาคิดสภาพสิถ้าเราเลเวลสูงๆอ่ะ คิดสภาพถ้าเราเลเวลสูงๆอ่ะแล้วไม่ตอบแทนมาเป็นเปอร์เซ็นต์อ่ะเนี่ยครับมันได้ final แบบเปอร์เซ็นต์อ่ะ final pen แบบเปอร์เซ็นต์อ่ะ final P attack แบบเปอร์เซ็นต์อ่ะ final head แบบเปอร์เซ็นต์อ่ะผมว่ามันน่าจะดีมากๆครับแล้วก็ skill เหมือนกัน skill เหมือนกันนะครับ skill ของหมาเนี่ยเหมือนกัน แต่ประเด็นคือ status เนี่ยแม่งให้เป็นเปอร์เซ็นต์ผมว่าน่าสนใจครับผมว่าจะทำอยู่ในในเดือนถัดไปนะครับ อืม สำหรับหมาก็ถือเป็นอาชีพคู่ใจของไนท์หอกใครที่ไม่ได้เลี้ยงไว้นะครับกรุณาเลี้ยงมันสักนิดนึงกดให้อาหารมันเนี่ยตัวเนี้ยที่ใช้เซนีซื้อเนี่ยให้มันทุกวันเผื่อที่เราจะมีโอกาสได้วิวัฒนาการมันเป็นหมาร่างสองได้นะครับดีครับผมว่าคุ้มทำนะครับส่วน skill ก็ตามนี้ตามที่บอกไปเลยอะไรดีอะไรไม่ดีอันนี้ถ้าเกิดว่าผมให้ข้อมูลผิดพลาดประการใดประนมมือกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับเออบางอันผมก็รู้บางอันผมก็ไม่รู้นะครับอันนี้ก็มีคนในช่องบอกมานะครับว่า Ultimate เนี่ยแม่งดีมากแล้วเอาไป test ให้ดูเว้ยเมื่อกี้สภาพด้วยแม่งลง Meteor Storm แบบ ใส่บอสอะตึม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  buff ติด buff ติดเลยแล้วแบบแม่งอยู่นานมากอยู่สิบสองวิแล้วพอครบสิบห้าวิ Meteor กดลงใหม่อีกแล้วตึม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 แล้วแบบ buff อยู่อีกสิบสองวิไอ้เหี้ยและและในขณะนั้นในขณะนั้น skill เนี้ย skill ที่สองอ่ะมันก็ใช้ซ้อนขึ้นมากลายเป็นว่าจาก Meteor ได้มา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สิบสองวิไม่พอจากไฟ Enhancement ได้อีกกลายเป็น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ น่ะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ น่ะไอ้เหี้ยแล้วแบบโหแม่งโคตรดีดีจริงดีจริงนะครับก็เพื่อนๆคนไหนอยากจะได้ skill ไหนเนี่ยเล็งๆ skill ไหนไว้ผมว่า Meteor โคตรดีไฟเพล่าเนี่ยไม่ชัวร์ว่ามันเก็บ stack ครบได้ด้วยตัวเองไหมนะไฟบอลน่าจะเก็บไม่ได้เลยนะครับไฟโบสไม่ชัวร์เหมือนกันน่าจะไม่แน่ใจผมว่าไม่น่าจะได้มีไฟเพล่ากับ Meteor นี่แหละที่มันดูเป็นหลายฮิตนะครับแต่สองอันนี้มันดูเป็นฮิตเดียวนะครับอืม ประมาณนี้สำหรับการ พูดถึงหมาของไนท์สายหอกนะครับกรุณาเลี้ยงเลี้ยงมันไว้สักนิดหนึ่งจะดีมากนะครับวิวัฒนาการก็น่าสนใจนะครับ skill ก็ดีนะครับค่า status ใดๆต่างๆนานาก็ทำให้ดูแล้วอ่ะเดี๋ยวผมไปตีให้ดูก็ได้มาถ้าผมตีแบบปล่อยหมากับไม่ปล่อยหมา ปล่อยหมากับไม่ปล่อยหมามันจะต่างกันเยอะไหม เดี๋ยวผมขอกดใบไฟเลยแล้วกันนะครับเพราะว่าหมาเดี๋ยวเดี๋ยวหมาผมมันจะ buff ไฟอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยว damage มันจะฉีกนะครับกดใบไฟไว้ มันจะได้ไม่ฉีกมาก ตอนนี้ผมไม่ปล่อยหมา ผมไม่ปล่อยหมานะครับ ผมไม่ปล่อยหมา เก็บหมาไว้นะครับผมจะ pierce ได้ ผมจะ pierce ได้เท่าไหร่ ผมจะ pierce ได้สองล้านนะครับถ้าเกิดว่าผมปล่อยหมาล่ะ ปล่อยหมาออกมานะครับผมตัวเดียวนะครับผมจะ pierce ได้เท่าไหร่ สองล้านห้า สองล้านหก ปล่อยหมาตัวเดียวผมตีแรงขึ้นหกแสนนะครับแบบไม่มี buff ด้วยไม่มี buff หาเหวอะไรใดๆเลย และถ้าหมาผม buff มันจะแรงขึ้นขนาดไหนเดี๋ยวรอดูมุมบนตรงตรงเอ่ออ๋ออันนี้ donate มันบังไม่เป็นไรอ่ะเดี๋ยวรอเดี๋ยวผมบอกนะครับอันนี้ buff ขึ้นหนึ่งอันนะครับตรงนี้นะครับเดี๋ยวรอ buff ขึ้นอีกหนึ่งอัน อ่ะเนี่ย buff ขึ้นอีกหนึ่งอันเป็นสามล้านสองครับ จากไม่มีหมาเลยผมตีได้สองล้านถ้วนนะครับปล่อยหมามาตีเป็นสองล้านหกพอหมาผม buff ผมตีเป็นสองล้านสามล้านสอง เออโคตรแรงนะครับผมแนะนำว่าหมาควรจะมีโอ้โหตีสองล้านแรงขึ้นล้านสองอ่ะ <laughs> หมาตัวเดียวอ่ะหมาตัวน้อยๆนะครับควรจะมีนะควรจะทำไว้นะครับผมนี่คือข้อดีของการเลี้ยงหมานะครับคนเลี้ยงหมาอ่ะขออัดคลิปเพิ่มหน่อยนึงนะครับผมมีคนสงสัยนะครับว่าถ้าเกิดว่าเรากดขัดเกลาตัวเนี้ยมันกดขัดเกลาตรงเนี้ยครับมันจะเป็นการที่เพิ่มเลเวลของ skill นั้นๆของเราไหมนะครับจริงๆแล้วไม่ใช่ครับมันจะสุ่มใหม่หลักการมันเหมือนออฟแมวครับหลักการมันเหมือนออฟแมวคือถ้าเกิดว่าเราเป็นเลเวลหนึ่งเนี่ยเรากดขัดเกลาไปเนี่ยครับมันจะเป็นเลเวลสองมันมีโอกาสที่จะเป็นเลเวลสองก็ได้แต่จะสุ่มใหม่หมดเลยเหมือนกับที่เราได้ strength ก็มีโอกาสจะออกเป็น int ที่เลเวลสองได้นะครับมันจะสุ่มใหม่หมดนะครับถ้าเราไม่ save เลเวลสองมันไม่มีทางจะเห็นเลเวลสาม เราไม่ save เลเวลสามไม่มีทางจะเห็นเลเวลสี่มีโอกาสขึ้นมีโอกาสขึ้นหนึ่งเวลมีโอกาสลงหนึ่งเวลเหมือนออฟแมวและสุ่มใหม่ทุกครั้งที่เรากดนั่นแปลว่าผมเองก็มีสิทธิ์ที่จะได้เป็น skill ultimate เลเวลสาม ถ้าเกิดว่ามันออกนะเพราะว่าตอนนี้ผมเลเวลสองอยู่ไงมีโอกาสที่จะออกเป็น ultimate เลเวลสามได้นะครับมันไม่ใช่การแบบว่าอัพเลเวลจากไฟ attack หนึ่งกลายเป็นไฟ attack สองกลายเป็นไฟ attack สามอย่างนั้นไม่ใช่นะครับมันจะสุ่มใหม่ทุกครั้งที่เรากดนะเออตอนแรกผมก็ได้ skill กิ๊กกิ๊กก๊อกก๊อกมานะครับ
วันนี้ดูการลงบอสสนุกมากไปนอนละนะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณ donate หนึ่งร้อยสิบแปดบาทนะครับ donate เยอะจังเลยขอบคุณครับ ดูการลงบอสสนุกมาก ขอบคุณครับขอบคุณครับ อ่ะต่อนะครับก็นั่นแหละครับมันไม่ใช่การอัพเลเวลมันคือการสุ่มใหม่เรื่อยๆและมีโอกาสจะขึ้นมีโอกาสจะลงนะครับขึ้นหนึ่งเวลลงหนึ่งเวลแล้วแต่ถ้าเราพอใจให้เรากด save ไว้เหมือนกับที่เราทำออฟแมวนะครับประมาณนี้ใน part ของ skill นะ อ่ะถ้าเกิดว่าเพื่อนๆชอบความรู้อะไรประมาณนี้ยังไงฝากกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับผม ก็ผม stream ทุกวันเวลา สามสี่ ทุ่มเป็นต้นไปในช่องของ AikQ Channel นะครับสามารถเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับในทางของในช่องทางของ YouTube นะครับก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมอย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะครับไปแล้วนะครับบ๊ายบายเจอกัน